พิมพ์แขแม่ของดีเจแมน แม่ไม่เคยสอนให้ลูกโกง พิมพ์แขวัย 71 ขายอาหารหาเงิน ถือเป็นนักแสดงอาวุโสคนหนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้ ป๋องพิมพ์แข แม้จะเข้าเลข 7 แต่ยังดูสุขภาพดีเหมือนสมัยยังสาว นอกจากนี้เธอยังเป็นแม่แท้ๆของดาราหนุ่มที่เป็นทั้งนักแสดง นายแบบ และนักจัดรายการ อย่างนายพัฒนพล หรือที่เราคุ้นชื่อดีเจแมน ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน ในช่วงที่บุตรชายคบหาดูใจกับนักร้องสาวสุดแซ่บใบเตย สุธีวัน มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่า ท่านดูไม่ค่อยจะปลื้มสะใภ้คนนี้สักเท่าไหร่ ทั้งการแต่งตัวหรือท่าทาง ภายหลังเจ้าตัวเปิดใจบอกไม่เคยคิดแบบนั้น ช่วงแรกไม่รู้จักด้วยซ้ำ เราโอเคตั้งแต่บุตรให้ดูรูป เพราะมองว่าเป็นงานของน้อง อย่างที่รู้กันดีว่าเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งสองมีชื่อเข้าไปเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี ทำให้ถูกทาง DSI เรียกตัวไปสอบ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะจบยังไง ทั้งยังมีแว่วๆว่า หากเรื่องนี้ไม่สามารถจัดการได้ พวกเขาอาจต้องไปนอนข้างใน โดยมีข่าวต่างๆนานาออกมา ดูเหมือนป๋องจะยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็น หรือสัมภาษณ์ในที่ไหนๆเลย แม้อยู่ในวัยที่เลี้ยงหลานอยู่บ้าน แต่เธอก็ไม่นิ่งเฉย ยังช่วยบุตรหาทุนเพิ่มเติม นั่นคือการมีกิจการส่วนตัว อาหารเมี่ยงคำ สูตรนี้จะเป็นสไตล์ชาววัง ใช้ของดีจากฝีมือของตัวเอง ซึ่งความอร่อยไม่ต้องพูดถึง รับรองได้ นอกจากนี้หลายคนยังสงสัยถึงนามสกุล ว่าทำไมใช้ณอยุธยา เนื่องจากเป็นบุตรสาวแท้ๆของหม่อมราชวงศ์ขาบกุญชร อดีตเลขาในสมัยจอมพลป.นั่นเอง บอกได้เลยว่าโปรไฟล์ของแม่พิมพ์แขไม่ธรรมดาเลยจริงๆล่ะค่ะ